เทศกาลคเนศจตุรถีจะมีคติความเชื่อเรื่องห้ามมองดวงจันทร์ และในปีนี้ช่วงเวลาของการห้ามมองดวงจันทร์นั้น คือช่วง 2 วันแรก คือช่วงก่อนเทศกาลคเนศจตุรถี อังคารที่ 26 สิงหาคม หลีกเลี่ยงการมองพระจันทร์ตั้งแต่เวลา 13:54 นาทีถึงเวลา 20:29 นาทีค่ะ และวันแรกของเทศกาลคเนศจตุรถี วันพุธที่ 27 สิงหาคม ควรหลีกเลี่ยงการมองพระจันทร์ระหว่างเวลา 9:28 นาทีถึงเวลา 20:57 นาทีค่ะ แล้วทำไมถึงมีคติความเชื่อเรื่องของการมองพระจันทร์ ในเชิงตำนานเรื่องเล่า คืนหนึ่ง หลังจากที่พระพิฆเนศเสวยขนมโมทกะอย่างสำราญแล้ว พระพิฆเนศทรงขี่หนูพาหนะกลับจากงานเฉลิมฉลอง ระหว่างทางหนูเกิดตกใจ เพราะเห็นงูเลื้อยผ่านทำให้พระพิฆเนศล้มลง ขนมโมทกะที่อยู่ในท้องกลิ้งออกมา พระองค์จึงคว้างูมาลัดท้องไว้ พระจันทร์ที่เห็นเหตุการณ์นั้นจึงหัวเราะเยาะพระพิฆเนศ พระองค์โกรธมากที่ถูกหัวเราะเยาะเย้ย จึงสาปว่าตั้งแต่วันนี้ไป ใครที่มองดวงจันทร์ในค่ำวันนี้จะถูกกล่าวหา ถูกใส่ร้าย หรือถูกเข้าใจผิดในเรื่องที่ไม่ได้ทำ เมื่อดวงจันทร์สำนึกผิด จึงกล่าวขออภัยพระพิฆเนศจึงลดโทษให้มิให้มองดวงจันทร์เหลือเพียงในวันคเนศจตุรถีวันเดียว ด้วยเหตุนี้ ชาวฮินดูจึงหลีกเลี่ยงการมองดวงจันทร์ในคืนวันคเนศจตุรถี เพื่อป้องกันเคราะห์ร้ายนั่นเองค่ะ นั่นคือตำนาน นิทานเรื่องเล่า และแฝงปรัชญา หรือความหมายเชิงอื่นๆ อะไรไว้บ้างค่ะ ในปรัชญาฮินดู ดวงจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของจิตใจและอารมณ์ที่แปรปรวนไม่แน่นอน งดงาม แต่แปรเปลี่ยนได้ง่าย ข้อห้ามการมองดวงจันทร์ ในที่นี้จึงอาจเป็นสิ่งย้ำเตือน ไม่ให้เปิดรับสิ่งที่อาจทำให้จิตหวั่นไหวเข้ามาในชีวิตค่ะ และอาจเป็นข้อย้ำเตือนว่า อย่าให้ความประมาทอย่างเช่นการหัวเราะเยาะผู้อื่น กลับมาทำร้ายตนเอง การควบคุมจิตใจให้มั่นคง แม้เผชิญความผิดพลาด การห้ามมองดวงจันทร์ในช่วงเวลาตามคติความเชื่อนั้น อาจเป็นการย้ำเตือนสิ่งต่างๆ เหล่านี้ และเป็นการฝึกตนเอง และการมีวินัยของตัวเองค่ะ ขอให้ทุกท่านบูชาพระพิฆเนศด้วยความสุขและสงบของจิตใจนะคะ เข้าใกล้ธรรมะให้มากที่สุด กันปฏิปะป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ
Ganpati Bappa! Modi!